สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าในการทำงานของเราหลังจากเหนื่อยล้า เราสิพักสมองพักร่างกายโดยวิธีการใด ต่างคนต่างมีวิธีกันไปค่ะ สำหรับปันปันแล้ว นี่คือการผ่อนคลายของปันปันค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ปันปันพามาเที่ยวบึงกุยค่ะ เที่ยว หม่องสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ มื้อนี้เห็น เพิ่นนาคนะคะน้ามา หามางมหอยพะนะหนุเลี้ยวเบิ่งไกลๆเพิ่นอยู่กลางน้ำพุ่นล่ะค่ะ พุ่นน่ะ อยู่กลางน้ำพุ่นเด้ค่ะ มุบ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 อยู่เพิ่นงมหอยพะนะเราก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นผู้ชายเพิ่นลงบัดมาเบิ่งได้แท้แล้ว ผู้หญิงค่ะ เป็นคุณยาย นี่ค่ะ หอยเพิ่นงมได้ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ป้าดเพิ่นคือเก่งค่ะ เก่งแน่แถวเบิ่งเพิ่นงมหอย ป้าดเพิ่นน่ะพี่น้อง
อันนี้มันมาสวยถือต้นหนู
บ่จ้าปกติงมไปกินหรืองมไปขายจ้ะแม่
ก็ได้หลายๆไปขายน้ำเนี่ย
อืม
ขายกินมันก็กินบ่เบิด
อืม
ขายน้ำบ้าน ขายน้ำบ้านก็บ่คู่กัน
ขายน้ำบ้านกับบ่คู่กัน <laughs> แม่อยู่บ้านไหนค่ะ
ที่เรื่องบัว
อยู่เรื่องบัว เรื่องบัว คนโกสุมแม่นบ่ค่ะ
ปลากระป๋อง
แม่นจ้า
เพิ่นโกสุมเบิ่งเพิ่น
ปลากระป๋อง
สะออนหลายนึกว่าแต่ผู้ชายอยู่กลางน้ำบัดใดผู้หญิง
บ่มี มีแต่ผู้หญิงผู้เฒ่าผู้เฒ่าด้วยนะ
นึกว่าแต่เคยเห็น
ไม่ใช่แบบผู้หญิงธรรมดานะผู้เฒ่านั่นเห็นบ่นั่นหลังกับงอมๆแล้วนั่น
นี
ผู้เฒ่า
่
คนชราเหลือ
หนูอายได้อบัดนี้หนูอาย
แต่
อันนี้ลงตื่นตัวนี้คือแกมา
เออ
ย่างขามไปพูนก็ได้
เออ
พูนเห็นบอกก็เจ้ามาปับอยู่พุ่น
เดี๋ยวค่ะ พุ่นค่ะพี่น้อง พูนเห็นจุดหน่อยๆป่ะค่ะ พุ่นค่ะจุดน้อยๆนะคะนั่นคือคนล่องเลยค่ะล่องไว้งุ่มหอย นี่ก็เป็นคนย่ายค่ะ คือผู้หญิงล้วนๆค่ะ ไม่มีผู้ชาย ขออนุญาตนะคะ คุณยาย นี่ค่ะเพิ่นงุ่มหอยมาเบิงผู้เดียวเพิ่นได้เท่าใดได้หลายคักบ่พี่น้องมาเบิง
บ้านไหนล่ะ
หนูอยู่บ้านแพงเนี่ยค่ะตำบลแพงนี่แหละใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ
มาเที่ยวไกลอยู่ตัว
นี่ค่ะเบิ้งพี่น้อง แล้วคุณยาย
บ้านแพง
วิธีบ้านเฮานะคะเพิ่นหากิน หนูอยู่บ้านน้ำเทียงแหละยายแต่ว่า ยายยังสิหูจักเนาะคันบอกว่า <laughs> ทางบ้านแพง มันอยู่ลึกเข้าไปอีก
ข้างในก็ไปพุ่น
<laughs> จ้า
บ้านน้ำเทียงทั้งบ้านหนกุลเขาไปพุ่น
แม่นล่ะค่ะบ้านหนกลนั่นล่ะเพิ่นเปลี่ยนบ้านน้ำเทียง <laughs> บ้านเดียวกันเลยจ้า <laughs> ตะกี้ซื้อหนกลแล้วนี่ จ้าเพิ่นเปลี่ยนเป็นบ้านเป็นน้ำเที่ยงแล้วตะกี้หนกลสางเที่ยงแล้วก็น้ำเที่ยงจ้า
เอิ้นแต่บ้านหนกล
ป๊าดทราบผลไหม เพิ่นพี่น้อง
สร้างบุญถ้าเพิ่นหามขึ้น
เพิ่นหามขึ้นอีกมันหนักค่ะได้หลายเบิ่งคุณยายค่ะ
ได้เยอะ
ยายอายุเท่าไหร่แล้วค่ะ
73
73ปี อายุหลายแห้ง ยอมค่ะยอมใจเพิ่น
ได้ไปดูโกบเลยบ้านนั้นไปยำมุกพญามี
ตามมีอยู่บ้านข้างหนูเลยค่ะหนูร้านค้าหน้าวัด
พญามีพญาสุกนะ นี่เราอยู่บ้าน น้องกรุงสวรรค์
ส่วนใส่เฮาแน่รัดแอวพุ่นเด้
นี่ได้ล่ะ ป้า
ก็อยู่บ้านนั่นล่ะพญามีอัน
ด พี่น้อง
งูพญา
อันนี้คือลงเราสิกลับหรือว่าถ้าลงอีกอะ
สิกลับแล้วกลับแล้วพอแล้ว
กลับแล้วอ๋อ โอเคขอบคุณหลายๆนะคะแม่
จ้า
เบิดหนูยอมพอบ้านหนูอยู่ไกล
ข้าวบ้านได้กินได้นี่
หัวตะขึ้นมากินข้าว
นี่เรากินไม่โคมากันกินข้าวนี่ข้าวเที่ยงนี่
นี่
ข้าวเช้าบ้านปั่นกินมาสบายมานี่ทากับบ่พากันมากินนี่
มาแล้วมาแล้วค่ะคนเหนืออีกคันนึง
ว่าไม่ตำบักหุ่งกับบ่เสียไหม
นี่ค่ะแม่ค่ะ เอ๊ะบางคนนะคนสิยกจอยกันละค่ะ หลายแห้งค่ะพี่น้องคนนะ ป๊าด สะออนนะคะหนูไม่เคยเห็นบ้านหนูกะ ผู้เฒ่าว่าจะอยู่บ้านเนาะนอนเขี่ยวหมากกันนี่คือ ออกมาหาของขาย
อันนี้เกี่ยวหมากว่าเปลี่ยนเขามั่งเลย
ป๊า ด หนูยอมหลายยอมหลาย เปิดบ้างด้วยพี่โอ๊ตหลายซ้ำเลยผู้หนึ่งหา
อือหือ
พุ่นค่ะพี่น้อง
อือหือ
เต็มซ้ำแบบแน่นเราก็ขายบ่คูกันน้ำมันวานี่ค่ะ โอเคค่ะ
กันดอกว่าตะได้เมีย
ป๊าดสะออนหลายค่ะ
แม่หน้ามึงนี้ลง
หลังจากเราไปบึงกุยมาแล้ว ต่อไปเราสิพาไปเก็บหมากกะท้อนจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องนี่ปันปันผ้ามาหน้า ยายกวนนะคะ ซึ่งปันปันกับหลานนะคะไปขอ ผลไม้นะคะหมักต้องหรือหมักกระท้อนนะคะตะกี้มองนี่มันเป็นป่าหมักกระท้อนค่ะพี่น้องนี่ แม่นเบิดเลยเป็นป่าหมักกระท้อนก็จะปลูกไว้เป็นสวนเลยบัดนี้หรือความว่า เศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่างมันอันนั้นเนาะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องปลูกอ้อย ตอนนี้ปันปันอยู่หน้าต้นแล้วนะคะ คือดกแห้งค่ะพี่น้องแต่บ่บอกเราว่าอยู่ไสเดี๋ยวมันสิเบิดนะคะ เก็บไว้เป็นความลับ นะคะไปเบิ่งไกลๆกันเลยค่ะ ว้าย หน่วยใหญ่ส่วนมากมันสิอยู่เทิงๆค่ะพี่น้อง ส่วนหน่วยหน่อยสิอยู่ข้างล่าง นี่เด้อค่ะ โอ้โหมองไปเลยค่ะ บ่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่ามันพวนน่ะ ปันปันกับน้องพิงสิพากันขึ้นต้นไม้เพื่อจะไปเก็บปักต้อง ไปสู่กับมดแดงหนึ่งกองทัพ แต่ว่าประมาณหมื่นๆตัว <laughs> นี่ค่ะนี่เนื้อหน่อยๆดีกับฮอดค่ะดกแห้งแล้วเขาก็เลยหน่อยๆ ปันปันกับพิงเนี่ยว่าจะเอาไปเห็ด ดองเกลือนะคะ ดองเกลือไว้กิน มื้อใดพากันแบบอยากกินเพราะว่า มื้อหนูนี่พากันมากิน แล้วสมๆมันสิเบิดนาบักม่วงแล้วก็เลย หาอิหยังไปดองไว้นะคะ
ผาขึ้น มันสิมันผาเลยเนี่ย
เริ่มปฏิบัติการแล้วค่ะพี่น้องค่ะ รอบนี้มันปันเบ้าไหม้มานำค่ะเสี่ยงค่ะ เอาแล้วครับ
ที่เก่าเจ๊
เอาแล้วค่ะ
เจ๊มันกัดที่เก่าอ่ะ
กัดก็ต้องเฝ้าขึ้นเฝ้าลงเหรอ ไปค่ะพี่น้องปันปันกับสิขึ้นเฮือน น้ำเหลืองบ่ดีอยู่บัดนี้ได้ล่ะ เอามา อย่าเลยอย่าเป่าเด้อ ถึงหัวเจเด้อเอาขึ้นมาเด้อมาแดงเลย มาแดง ขึ้นหลายเนี่ย
เจ๊ เจ๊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 
เจ๊นะ เป่าเป่าฮักเป่าฮักกิ้งเยอะแล้วถ้าผลฮักกิ้งเยอะแล้วผล
หักไม่ได้
นี่มันป้ามันคือหุ่มกันเถอะเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
เป็นยัง เป็นยัง
น้องเข้าใจแล้วเป็นยังก็คือบ่ขึ้นกิน เต็มตัวเลยน้องเพียง
เออซอยดึงแน่
เร็วๆลงมา
เป็นมวยปะ
พี่น้อง
อุ้ยโดดได้นี่โดดโดด
โอ้ไปหาใหม่ต่อยก็เสียคำบอกบนแต่แรก โอ้ยพี่น้องน้ำหนาน้ำตากัดเบิดทุกหมอง
ออกมา
อาร์ตเลยเครื่องเลยใหญ่กว่าฮักเลย
นั่น
ยังเลยกินได้ปะ โอ้เต็มโตเลย เธอมาล้าง มาจากไหนวะล้างผีร้ายบ่ เนี่ย น้ำข้อนี่ไหม ยำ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  ว้า มันอาจมากนะ
หุ่มมาเลย ยังไงเออ
เนื้องาม เนื้อเน้นๆทั้งนั้นเลย
หมดทานวะ โอ้ยยกกันยุ่ง
ก็ให้เอาอันนั้นนั่น อันบันไดไหมบันไดยังไงไหม เอามาตั้งเก็บเก็บเก็บเอาน้ำเนื้อหน่อยๆนี่แหละ เนื้อเย็นที่ไม่วาสนาดิกินมันดอก
เออ
เฮ้ยมาแดงหลายแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวว่ามาแดงหลายแห้งค่ะคือแบบ
เออ
คิดเบื้องมันโหดว่าโหดขนาดรองเท้ามันยังหุ่มสีค่ะ
มันหูบ่วะ
เอ๊ะหรือเขาเสียเอาอีหยังหล่อมันดี ถ่ายมาเอาพวกไก่พวกหยังมา ให้มันไปกัดไปหุ่มกันอยู่หม่องเดียววะ คือเด้ ยังไงเขาไปหาใหม่มาเตยเอาเนาะ พี่น้องก็ไว้หรอกค่ะ ตอนแรกตั้งใจมาสิพากันขึ้นเอามากิน รอบนี้คือ แสดงว่ามีคนลองดีเจอดีหลายคนแล้วค่ะ นอกจากห้อยแล้วห้อยคนปีนห้อยคนเหยียบหลายแห้งอยู่เลาะๆผืนแต่ว่าแปลกว่าต้นบักต้องนี่หมากมันยังว่าหนีไปใส่อยู่หมากยังอยู่น้ำต้น แสดงว่าเจอดีค่ะ โอ้เจ็บ ขั้น นี่ข้างในเป็น เศร้า เฮ้ย
พอแล้วไหม
ผู้ใดมาว่าคนหลัก
มีคน
เปลี่ยนไปควรไปใจคือมาต่อยซอยเนี่ยเอิดมาต่อยซอยกับว่ามา
เอื้อเอื้อ โอ้ย
พี่น้องพวกเขาพร้อมแล้วมาเรียกคิวกันมา พร้อมแล้วค่ะ ไป
โอ้ยเหยียบรถถึงเอาเลย มันอยู่จุดงาจุดเงี้ยเลยวะ
เออขอหัวซะหน่อย ยังเก่ามันบ่อยู่ เหนียวแค่ซี่หน่อยสามนี่ มันเหลืองแล้วมันลงแบบ ถ้าเดียวล้นผีเลยมีคนกิน เป็นไงแต่หน่วยซุ่มล้นเขาเก็บได้เป็นถุงเมื่อวานนี้ มันคำเราบอกอีหลี เจ้าทีแรงพี่น้อง เจ้าทีแรงค่ะ เต็มหัวเต็มนี่เลย